อ่าเดี๋ยวตาใส่ซิปให้ลูกตาใส่ซิปให้
ใส่ซิปแบบไปดี ซิปทำไมอ่ะมันร้อนนะเอาไม่ต้องใส่ก็ได้
เออ เอา
ได้โดนนะ
อ่าถือ
อืมวันนี้หนาวอากาศหนาวน้องม่อนใส่เสื้อกันหนาวมาโรงเรียน อ้าวซิปลงไปดีๆข้างล่างไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ก็จะใส่ให้มันไม่ยอม ซื้อหมาดๆเลย
เอาว่าดูมาก
เลยเลย
นั่งดูมากบอก
ครับ
เอากระดาษไปยังโม
ไม่ว่ามัน
ยัง
นั่น ตอนพูดไม่
อ่าเรารักได้
ต่อ มัน
จะยังไงวะ จะลงไปข้างล่างก่อนดีกว่ากดมาปะ
เย้
เดี๋ยวอยู่เฉยๆ
ใส่คอเลยอะโมมันร้อนหรือเปล่า เอาปกคอออกมาดิปกเสื้อน่ะ อืมมันเหมือนเอาปกเนี่ยปกเสื้อนักเรียนเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
ไม่ให้เขาเห็นว่าเป็นนักเรียน
เอา
เอาจริงๆนะเนี่ย ไม่รู้เรื่อง
มา หนึ่งม่อน
ใส่เสื้อกันหนาว
นู่นเขาก็ยังใส่เสื้อกันหนาวนะ
โอ้ย
อืม
หนาว
ตาย
ต้องเต็มใน
โน่นฝนมืดมาแล้วหน่อย
ไม่ได้โดนยิง แม่
เอาปิด
ระวังงับมือนะน้องม่อน เออ
แม่แม่บ้าบี
ไม่ใส่คงคองั้นนะเสื้อกันหนาวร้อนไหมเนี่ย
บ้าบี
อะไรเลอะเสื้อแล้วน่ะเสื้อกันหนาวน่ะ
ไม่มันหนูเบ
ตรงคอนะจะเดินจะเดินเองอะไรติดหน้าโมดูให้หน่อยนะ
ติดอะไรอีกอะ
เอาเดี๋ยวรถมอเตอร์ไซค์ก็จะเหยียบเอา เออ
ระวังมือ
มือจะงับเอาน่ะ
เอาปิด เออ
ต้องมาปิดเองถึงจะยอม ไม่วิ่งนะรถก็ไม่ได้ดูให้แล้วลูก เอาไป
ไประวังรถระวังรถ
วิ่งไม่ได้ดูนะดูนะรถนะ ไม่เดินเลยเวลาขึ้นบันไดให้ตาอุ้มอีก เออ
ระวังล้มระวัง
เออ โน่นเขาใส่อัศวินน้อยแล้วพี่ เดินดีๆขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
เอามาดู
อันน่า
โอ้ยทำไมอีกอะฮะ ชาร์จแบตไปยัง ชาร์จแบตมาไม่เต็มเลยเออ เออ
เอาลง
ทำไมไม่ชาร์จให้เต็มอ่ะลูก
ลงตรงเนี้ยเดี๋ยวครูเห็นนะ
ฮะ ทำไมอ่ะ
ม่อนเอาลูดลงหน่อยหนึ่งก็ได้โม ลูดลงหน่อยหนึ่งก็ได้มันร้อน ติด
Morning ก่อน morning morning
เร็วไม่มอร์นิ่งได้ไงอ่ะ
อ่ะอาตารูดให้อ่ะ
เออไปไป
morning ก่อน morning ก่อน
ไปไป
ไป
ค่ะ เออจบแล้วฮะ
ตายไปนู่นเลยเด็กๆด้วย
บอกเอา
มาเดี๋ยวลงมาเลย
หน้านั่นรถไปได้
เดี๋ยวค่อยไป ส่งน้องม่อนเสร็จแล้วน่าเปาโล เพื่อนตอนเย็นเขาไม่ได้เรียนพิเศษ นี่มาแล้วเปาโลมาแล้ว อ้าวเปาโล มาแล้วครับ <laughs> ครับ
ไม่เจอนะเปาโลก็เลาะหนาวอยู่นะเปาโลก็ใส่
ขาดออก้าออก้ายังไม่มา ขอบคุณผู้ ติดตามและผู้ชมครับ ฝากช่องเล็กๆด้วยนะครับ โชเมลชิมอนแฟมิลี่เอ้โชเมลพิมอน วิถีเด็ก ภาคไม่ค่อยเก่งครับ บรรยายไม่ค่อยเก่งฝากด้วยนะครับ